วันนี้มาถ่ายต้นเงินไหลมานะเจ้า เป๋นต้นไม้มงคลนะเจ้าเนาะ ก็มีราคาปอใจ๊ได้นะเจ้าเนาะ เป๋นด่างตวยเจ้าเนาะ ต้นไม้มงคลเงินไหลมานะเจ้าเนาะ ก็ขายดีอยู่เจ้า ลูกสาวจะขายทางออนไลน์นะเจ้าเนาะ อันนี้เพาะไว้หื้อลูกสาวนะเจ้าเนาะ ลูกสาวจะมาเอา เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะเจ้า เพราะอันนี้ปักชำไว้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วเจ้าเนี่ย เริ่มเปลี่ยนสีนะเจ้า เป๋นด่าง เป๋นด่างชมพูแล้วก็เขียวแบบเนี้ยเจ้า ต้นเงินไหลมาเป๋นไม้มงคลนะเจ้าเนาะ ก็สมจื้ออะเจ้าเนาะ เงินไหลมา ถ้าเฮามีไว้ในบ้านเงินก็จะไหลเข้ามาเนาะเจ้าเนาะ เป๋นไม้มงคลแล้วเป๋นไม้ฟอกอากาศตวยเจ้า งามตวยเจ้า ต้นเงินไหลมานี่ได้มาหลายปี๋แล้วนะเจ้า ตี้จริงอะ ก็ฮู้สึกว่ามันงามก็เลยเพาะพันธุ์ไว้เรื่อยๆ เนาะเจ้าเนาะ บ่หื้อมันสูญพันธุ์นะเจ้า พอดีจังหวะช่วงนี้มัน ต้นไม้ด่างนี่ดังนะเจ้าเนาะ ก็เงินไหลมาก็เลยพลอยได้ขายไปตวยนะเจ้าเนาะ อันนี้ปักชำใหม่นะเจ้าเนาะ ยังบ่อันนี้ ยังบ่กัดสีนะเจ้าเนาะ สีมันจะเปลี่ยนเองเจ้า ฮู้สึกมันงามเจ้า ต๋อนนั้นลูกสาวได้มาเพราะว่าเป๋นเปื้อนหื้อเป๋นของขวัญนะเจ้า ก็เลยเก็บฮักษาไว้นะเจ้าเนาะ ก็เลยเก็บไว้ ต๋อนแรกก็มีต้นเดียวน้อยๆ นะเจ้า แต่ก็มาแยกคนเดียวนะเจ้าเนาะ ฮักษาพันธุ์มันไว้ บ่หื้อมันต๋ายนะเจ้าเนาะ ก็พอดีช่วงนี้มันมาบูมนะเจ้าเนาะ ก็ยังแควนหน้อยเจ้า ขายได้อยู่เจ้า ก็ถือว่าใจ๊ได้อะเจ้า ต้นละ 100 กว่าบาทอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเจ้า ใจ๊ได้อยู่เจ้า คือบ่แปงเกินไปนะเจ้าเนาะ โชคดีตี้เก็บไว้เจ้า <laughs> ลูกสาวได้มาประมาณเกือบ 10 ปี๋แล้วเจ้าเนี่ย ก็ต๋อนแรกก็ได้มาต้นน้อยเดียวเจ้า ได้มาต้นน้อยเดียวแบบเอี้ยเจ้า ก็เลยก้อยๆ แยก ก้อยๆ นี่มานะเจ้า ขายได้เรื่อยๆ เจ้า ต๋อนแรกบ่ฮู้จักเจ้าว่าเป๋นต้นอะหยังอะเจ้า พอดีไปเปิดในกูเกิลนะเจ้าเนาะ มันก็เป๋นต้น เปิ้นฮ้องว่าต้นเงินไหลมานะเจ้าเนาะ เฮาขายแบบส่งมันก็อาจจะถูกหน้อยนะเจ้าเนาะ ถ้าเปิ้นไปขายเองก็ เฮาก็บ่ฮู้ว่าราคาเต้าใดนะเจ้าเนาะ ก็คงจะแปงกว่านี้นะเจ้าเนาะ แต่นี่เฮาเพาะเองนะเจ้าเนาะ เฮาบ่ต้องขายแปงเกินไปนะเจ้าเนาะ ก็ต้นประมาณ 100 กว่าบาทนะเจ้าเนาะ เห็นลูกสาวว่าวันนั้นว่า 120 แต่ตี้จริงมันราคามันอาจจะสูงกว่านี้เจ้า คลิปนี้ปอเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้มารับชมนะเจ้า สวัสดีเจ้า